สวัสดีค่ะเสี่ยเอกอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพาเอฟ ซี มาสอบถามเพิ่มเติมแหน่ค่ะเสี่ย
ครับ
ค่ะยินข่าวว่าไปอั่นถวายต้นเงินบ่ค่ะ
ก็ แม่นครับมื้อนี้ก็ได้ยอดมาอยู่ ยอดต้นเงิน ยอดต้นเงินเก้าหมื่นเท่าใดเกาะ
เก้าหมื่นอยู่ไสมันหมื่นบ่
วัดวัดวัดบ้านมืดบ่นี่วัดปู่เททอง
โอ้วัดปู่เททองเนาะค่ะเนาะ
โอ้
ครับ
ไปไปถวายเอ่อปู่ที่ท่องกันปะ
เออคิดก่อน
แม่นครับ
อืมอ่า
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพันไปมันเท่าใดเนาะก็ลืม
เจ็ดพัน
เออ
เจ็ดพันแปดเท่าไหร่วะแปดแปด
ลงท้ายมันเท่าใดเกาะ
ไอ้สามสอง
ท้ายสามสอง
โอ้
โอ้ลงท้ายสามสองอีก
ท้ายสาม
สาม
เออโอ้
สอง
สองอีก
เลขงามอีกแล้วบาทนี้เออ
เลขงาม
อ่า
มาชนกันสาม
ลงท้ายสามสอง
เออเออเออ
สองอีกแล้ววันนี้
อันนี้ยอดเงินผมก็เพิ่นให้มาข้างหน้า
อืม
ยอดของผมน่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้อัน
โอ้
เพิ่นได้เบิ่งข้างหน้าเนี่ย
นี้เสี่ยเอกผู้เดียว
เออ
แม่นครับ ให้เพิ่นให้มาข้างหน้าเลข
เออคนที่มาทางหน้าเลยเนาะ
อันนี้โอ้เพิ่นได้เบิ่ง
ของ
มัน
ข้างหน้า
ของ
อืม
สองสามอีก
เสี่ยเอกผู้เดียวเท่าใดตัวใดเท่าใด
อืม
อืม
ค่ะ
สองสามอันนี้นี่
สองหมื่นนี่เด้
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพัน
อันนี้เพิ่นได้เบิ่งข้างหน้า
พัน แปดสี่
แปดสิบสี่
กับสองสามอันนี้
แปดสิบสี่บาท
โอ้อืม
สองสามศูนย์
อืมแมนแมนงามเลขงามเลยตัวนี้
สองสามศูนย์แปดสี่ยอดเงินเสี่ยเอก
ครับผมผมจะอยู่ ยอดทางหน้า
อืม
มันก็มีบ่ถิ่มแปดศูนย์คือเก่า
เออ
เลขรถน้ำยังอยู่คือเก่า
เรื่องอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อเลขตัวนี้
งวดนี้บ่คะ
ครับ
อืม
ก็แปดศูนย์เพิ่นยังบ่ถิ่ม
อืม
เห็นที่เราที่ไปรวมๆกันมื้อนี้ก็ได้เก้าหมื่นกว่า
อืม อืม
ว่ารวมๆกันมา
อืม
เก้าหมื่นกว่ารวมทั้งหมดแล้วบ่
ครับแม่นครับ
นี่นะครับเรียกกำลังให้พรอยู่อยู่เทิงโบสถ์ไอ้นี่พญาคางคก
อืม
พญาคางคก
เต้นขึ้นไปไปครับนี่เด้อนี่ครับถ่ายเอา
ไปถ่าย
โตตัวใดค่ะ
อู้เอา
อ้อ
เนี่ย
นี่เบิ่งเอาครับเออ
ตัวใดล่ะบัดนี้
ถ่ายไกลๆมึงเอา
สายบุญเบิ่งเอา
พญาคางคกมารับพอดี
พญาคางคก
เอ้ามันก็
อืม
จับขึ้นแล้วห้องออกออกพร้อมนะครับเด้อ
คือห้าแปดคือว่าล่ะบัดนี้
ออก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 
โอ้ย
อืมพญาคางคก
ครับ
แจ้งบ่ล่ะเจ้าเปิด
ค่ะ
แจ้ง
บัดนี้
แสงสุดไป
ครับ คือใส ชัดแท้
ตีตีเป็นตัวใดค่ะเลขข้าง
ครับอยู่เทิง
ห้า
คก
เห็นเห็นเป็นตัวใดนี่
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
อืมเบิ่งเอา
อืม
เพิ่นว่าให้
โอ้ยเบิ่ง
เด้อครับเด้
เบิ่งเอา
ออก
เบิ่ง
อ
เพิ่นว่า
แล้ว
เอาครับ
ดับแล้วครับ
จางแล้ว อืม
นะคะ
มาแล้ว
เออ
อยู่
ครับตัวเลข
มาแล้ว
เทิงโบสถ์เด้อครับเนี่ยอยู่เทิงโบสถ์เด้อ
อันนี้อยู่เทิง
โอ้
อืม
โบสถ์
เป็นหยัง
พญา
เต้น
น้อนั่นน่ะ
คางคก
ออกมาหาเลยครับเต้นออกมาจากเทิง
ตีเอาเองเด้อค่ะ
ที่
โบสถ์เลย
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ออกออกเลยบ่
ผมก็ตีเป็น
ออกออกเลยครับ
ออกออกออกว่าซั่น
ตีเป็นสองสามผมที่ผมเห็นน่ะ
โอ
ครับ
ก็ยังสอง้สามอีก
ผมเบิ่งคัก
ครับ
ตีเป็น
ๆแม่น
แม่นบ่คะ
สองสามเนาะค่ะ
เบิ่งเอา
โอ
เสี่ยเอก
อันนี้ผมเลย้ไปจับขึ้นนะอยู่ข้างปู่นะปู่กำลังให้พร
ค่ะ
อืมอืม
อยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็ตีเป็นสองสามมาเห็นหลอกเลขสอง
อืมอืม
อ๋อ
กำลังปู่กำลังให้
อืม
จับได้พร้อมแม่น
พรนะครับ
อ่าอ่า
ครับจับได้
บ่บัดนี้
อ่าไอ้ทางนี้เนี่ย
พร้อมแล้วก็บ่เหี่ยวบ่หยังครับผมมีแต่ฮ้องซื่อๆครับ
อืมเออ
มาหามาหาแล้วก็นั่นตอนที่ว่ารับ
มาหาแล้วปล่อยเบิ่งแล้วพากันเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เต้นไป
แล้วก็ไป
ตอนถวายต้นเงินพอดี
ครับตอนถวายต้นเงินพอดีเลยครับ
อ๋อเพิ่นก็สิมา
อืม
เพิ่นโดดมาหาแหม
โมทนานำเนาะ
โอ
ตำรวจมาหาเล้ยเด้
เพิ่นมาโมโมทนานำเนาะ
เอา อัน
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเลข
มารับพร
อยากได้อืมเพิ่น
เอ่อคางคก
พญา
ก็อยากได้บุญ
เลขเอ่อพญา
คางคก
นำหั้นล่ะ
พญาคางคก
คางคกนะครับเนาะ
คืออยู่
ค่ะ
ให้เห็นชัด
ปู่วัดบ้านเมืองมันจะมีรูพญานาคเด้อยู่กลางโบสถ์ครับ
อ่า
แม่น
แต่ว่าเป็น
โอ้
มีฮู
รูครับเป็นรูเป็น
อืม
ที่ว่าสร้างอั่นพญานาคนี่ล่ะ
รูขึ้นมา ครับที่ว่าสร้างพญานาคครับ
อืมอืม
ครับ
เจ็ดแสนสองหมื่น
เป็นรูอยู่กลางโบสถ์เลยครับ
เออ
ค่ะ
อืม
ครับ
เริ่มสร้างแล้วตอนนี้
เอาไม้ไผ่ต่อกัน
ครับ
ก็มีเค้าโครงแล้ว
สามสิบลำก็ยังบ่ถึงครับ
อืม
ครับ
หู้นั่น
อ
อันนี้เสี่ยเอก
ปูเรา
ื
ตี
ว่า
มเลิกแห้ง
ไปเป็นตัวไหนเกาะ
เลิกแห้งครับ
สองสาม
เป็นหูใหญ่บ่คะ
สองสามนะครับเด้อ
หูใหญ่ครับประมาณ
ดับอีกแล้วค่ะ
ครับ
พอโต๊ะ
คนเข้าได้บ่
ดับแล้ว
เขาได้ครับคน
อ๋อคนก็เข้าได้
ดับอีหลีครับบัดนี้หาบ่เห็นเลยครับ
ดับแล้ว
<laughs>
ค่ะ แต่ว่าเสี่ยเอกเห็นเป็นสองสามเนาะ
เขากับเรียก
แต่เพิ่น
อืม
นี่
ว่าสอง
ครับ
แหละมึง
สามว่าซั่น
เขากับเรียกเสี่ยเอกคือกันครับ
นี่แหละเลขสองไปเลขสองเลย
อืมเพิ่น
เออ
นี่แหละเลขสองสาม
ว่าสองสามข้าง
เ
ครับ
ผมเห็นเป็นสองสาม
ออ
สองสาม
อืมเอาก็เห็นเป็น
เพราะว่าเรียก
ครับผม
สอง
เสี่ยเอกเฮ็ดต้นประปาปู่ก็บอกวันที่เท่าไหร่ก็สองสิบสามนี่เนาะ
เลขคางคก
แม่น
เออโอ้
เลยเลย
ครับ
แม่นอีหลีอยู่
ร่วมกันไป
เลย
แม่น
เฮ็ดมื้อนี้
ร่วมกันนะครับครับ
อีหลีอยู่อืมๆๆเพราะว่า
ครับ
อืม
อ่ามื้อนั้นเพิ่นก็บอกว่าวัน
ครับ
แต่ผมยังบ่รู้เลย
ที่สองสิบ
เออ
ยอดผมสิได้ส่ำนี้
สามเนาะ
วันที่ยี่สิบ
<laughs> ผมก็ร่วมกับ
อืม
สาม
เอฟ ซี มันนำหั้นนะ
สามสิบสองมันด่วนโพดว่าซั่นว่า
ฮะ
ครับ
อืม
อืม
ครับ
อืมก็เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาสามเอ่อสองสิบสามซะว่าติอืม
บอกเก้าอี้มานั่ง
นั่งรถนั่ง
สองสาม
นี่แหม
อืม
นี่โปรโมทยกยกอันนี้เขียนกับอันนี้นำโปรโมทไปนำ
นี่ครับ
ค่ะ
ตอนถวายเงินนี่ข้างโคกโดด
<laughs> เหรียญเหรียญปู่หลังแตก
อืมเรียนผู้รังแกน
ขึ้นมาเลย
แม่นครับผม
ครับ
อ๋อ ข้างโคก
แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ
อืม
ครับแคปไปเลยครับนี่อันนี้บ่ผมก็หัวแต่เห็นคือกันครับอยู่เทิงโบสถ์โบสถ์
อ่านี่ครับผมท่านผู้ใดอยากติดต่อเสี่ยเอกหรือว่า
อ๋อ
สูงเด้
ค่ะ
ครับ
อ่าอันอันนี้อันไหนครับนี่
ครับ
อันอันน
อันี้นี้ของ
เบอร์โทรฝากโปรโมทเหรียญครับนี่
โอ้เหรียญ
เหรียญกับเหรียญกับเสื้อ
โอ้เหรียญกับเสื้อโอ
เหรียญกับเสือครับ
เสื้อ
เรียน
ครับ
ของปู่
้ครับนี่นะ
กับเสื้อ
เสือของปูครับผู้
ครับเด้อเหรียญ
ครับ
ใดสายบุญ
เหรียญปู เหรียญปูหยังเกาะท่องปูหยังเกาะ
ครับ ปู่หลังแตก
ปูฤาษีหลังแตกครับ
ปูหลังแตกอ่าปูฤาษี
ปู่ฤาษีหลัง
ปูฤาษีหลัง
หลังแตก
แตก
แตก
นะครับ
นะครับ
ครับ
เนาะอืม
สีหลังแตก
เป็นเพิ่
ใส่
นะคะ
นเพิ่นมีประวัติ
แล้ว
ติดต่อได้นะ
มา
เออ
ครับ
คะ
เพิ่นหลังแตกแต่น้อย
มันมีเสือพร้อมเหรียญ
ครับมี
อืมเพิ่น
ปู่
พร้อม
เสือ
หลังแตก
เอ่อมีเสื้อ
ปูหลังแตก
ปูเป็นคนสร้างคนสร้างเฮ็ดเองครับ
เสื้อเสื้อ
ผู้ใดใส่
เอ่อ
โทรโทร
แล้วที่มีโชคลาภ
เสื้อ
เบอร์นี้ได้เนาะค่ะเนาะ
วาสนา
โทรได้ครับผม
ผู้ใดจะ
คิดอิหยังก็ได้สมมาตรปรารถนา
ค่าไป
บูชาเหรียญ
ครับมันมีเหรียญปูไว้แล้ว
ครับ แต่เลขผมก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงอยู่
ขอบพระคุณเพิ่นบูชา
เออ
เก้าสามคือเก่าล่ะ
ไป
เก้า
ครับ
เก้าสาม
สามคือเก่าเนาะ
ครับ
ตัวเก่า
เก้าสาม
ถ้าเลขรถปู่น่ะ
เนาะครับเนาะ
ครับ
เก้าสามนี่แหละครับ
อืม
เก้า
ยังบ่
เลขรถ
สาม
เปลี่ยนแปลง
ปู่
เออ
<laughs>
เก้าสามของปูยังบ่เปลี่ยนแปลงนะครับเลข
ครับ
ปูเก้า
ทะเบียนปู
ครับผม
สามค่ะตรงๆนะคะ
อ่าเพราะว่าเสี่ยเอกเสี่ยเอกนี่เพิ่น
ยังได้เก้าสามเหมือนเดิมเนาะครับของเสี่ยเอก
เฮ็ดเสียมาชุดแรกนะครับ
ครับ
ได้ลอตเตอรี่จักแผงแล้วครับงวดนี้
เอาไว้ก็ได้ลงให้เพิ่นคลิปให้เพิ่นเป็นคลิปแรกเลย
โอ้ได้หลายแล้ว <laughs>
มากพิเศษนี่คือเก้าสามเนาะ
ครับถือว่า
ครับ แต่ว่าปู่นี่ว่า
เก้าสาม
อั่น ที่นี่ที่ไหนนี่
เออที่นี่ที่ไหน
หอปู่นี่เลขอิหยังว่าน่ะ
อ๋อที่นี่ที่ไหนที่หอปู่
<laughs> นั่นล่ะเลขหอปู่เพิ่นบอกว่า
เก้า
อืม
ให้เปิดให้เบิ่งบัดนี้
อืม
เอฟ ซีก็ทักถามมาหลายอยู่
เก้าแปด
อืม
เพิ่นบ่รู้จักว่าเลขหอปู่เลขอิหยัง
ที่นี่ที่ไหนเตียง
อืม
อืม
ค่ะ
ครับตอนนั้นก็ออกเลขบ้านแล้วเนาะเจ็ดศูนย์เนาะเมื่อกี้นี้
เออแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าให้เสีย
บัดนี้แปด
ครับ
ให้เสียจุให้เสียให้เสียจวนเบิ่งเสียจวนเห็นว่า
แปดศูนย์นี่เด็กค่ะเสีย
แปดศูนย์ก็ยังอยู่
เก้าสามนะครับนี่
ติ
เป็นยอดกฐิน
นี่ในกล่องพญานาค
อัน
ของไอ้
เลขคางคกกันบ่
ไอ้อิหยัง
ครับเสีย
ยังยังคงตาม
อืม
จวนเบิ่งว่าเสีย
คือเก่ามันบ่ค่ะ
ยังยังอะมัก
จวนว่าเห็นเก้าสาม
เก้าสามมาติ
คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
มาคือเก่าครับ
โอ้เก้าสามก็
เสียจวนตี
แปดแปดศูนย์ก็ยังบ่ถิ้ม
ถือว่าเป็นเลขรถนี่บ่
ครับเสีย
ค่ะ
โอ้
จวนตีเป็นเก้าสาม
อืม
ศูนย์
อืม
ยังบ่ถึง
ว่ามื้อ
ตี
นะเลขเก้าศูนย์
เช้าเสียจวนบ่ได้ไปนำนะเลยเอารูปนี้มาให้
เออๆ
งวด
เราเบิ่ง
ๆ
ที่แล้ว
ครับ
อืมอืม
ก็ยังติดตามอยู่นะ
แล้วตีเป็นเก้าสามติ
อืม
ตัวเดียวกันครับผม
ครับเดี๋ยว
<laughs> เจ็ดจน
<laughs> เอออืม
เก้าสาม
อืม
มักที่สุดคือเก้าสาม
อืม
ครับมาชุดเก้าสาม
อืม
ค่ะ
พอเพิ่นมาขี่คันรถอั่นรถปู่มาหาเนาะปู่เพิ่นนั่งมา
อืม อืมอืม
ว่าให้เบิ่งทางหลังปู่ว่าซั่น
เออ
ให้เบิ่งทางกลับว่าซั่น
โอ
ฮ้วยทางกลับก็สิแม่นอั่น
้
ทางกลับ
เก้าสามหั้นแหล้ว
โอ้แม่นอีหลีอะ
เก้าสามนะครับ
แมน
ก็ตี
ทางกลับ
แมน
เออ
อ๋อให้เบิ่งทางกลับ
ครับ
ค่ะ
วัน
มันสามเก้าเนาะ
วันหกสามบ่ ต้องกลับตัว
อืม
มันก็เลย
เออ
ครับ
เป็นเก้าสามเลย
มันสิกลับหกคือกลับเก้าเนาะ
เออ
แม่นหัวน่ะ
หรือมันสิกลับหัวบ่
แต่ว่างวดนี้รถปูนี่ไปถวายเงินดูดิครับไปเฮ็ด
เก้าที่เป็นหกได้เด้
เออๆๆ
ผ้าป่าดูดิครับ
อืมไปปลา
กลับหัวมัน
เลาว่าสิบ่ให้ออก
ดูแม่นบ่
ก็สิเป็น
เดะได้ออกซ้ำรถ
แม่นๆ
เออ
ๆ เออ
เก้าก็สิเป็นหกได้เด้
มันมันออกดิบัดนี้มันได้ออกเดินทางเด้มันจริงก็แพงเด้เราไป
รถรถออกแล้วเดะ รถออกแล้ว
เออๆ
รถเปื้อนเด้
ปกติบ่ให้ออกรถ
เออเราไปออก
อืม
ค่ะ
รถได้ออกแล้ว
ลองเอารถหงายท้องขึ้นสิบ่
ออกเดินทาง
ครับ
สองสามสามหกว่าติ
ได้เห็นบ่ ห้าสามสามเก้าค่ะ
อืม ยังว่าเบิ่งอยู่มันก็เลขมัน
เออ
ค่ะ
ก็ใกล้เคียงอยู่เดะ
ถ้าตีลังกาสิบ่เป็น
อืม
เลขปู่นั่นลดเทื่อละ
สองสิบ่
เลขโปค่ะ
แต้มเดียวตอนนั้นก็ออกสองเก้าแม่นบ่
ช่วงนี้ออก
ครับครับ
ครับ
เดินสายทำบุญค่ะ
แล้วก็สองห้าเห็นบ่นั่น
ครับ
เออ ๆ
เออ ตรงสามน่ะลดแต้มหนึ่ง
อืม
เลข
เน้น
แม่น
ปู่สิลดเทื่อละแต้ม
เน้นเน้นๆก็เรียก
ๆเออ
มันอยู่หม้องเลขรถ
พญาคางคกนะครับ
ครับ
อืม
มันแปลกดีครับ
ครับ พญาคางคกก็
ครับ
สวยงามอยู่สองสาม
ช่วงนี้ปูเอารถคันนี้
สวยงามครับ
เออแม่นอีหลี
นะคะ
สองสามว่าติ
ปูว่าเพิ่นอาศัยนั่นตัวท่านว่าเจ้าพระครูว่าอยู่หั่น
ครับบ่ถิ้ม
เออๆ
ครับปูนับตัวนี้
ย่างเข้าไปมื้อนั้นแตงคำบักใหญ่อยู่ อั่น หน้าโบสถ์แหม บ่กล้าเข้าเลย
เตียน
<laughs> บ่กล้าเข้าเลยติ
อืม บ่กล้าเข้าเลย
อืม
อะไรอยู่เทิงโบสถ์สูงๆนะขึ้นไปได้จังได
เออๆ
นั่นล่ะ
ๆ ๆ
อันนี้ อันนี้เป็นเลขของนี่ผมขออนุญาต
เสี่ยเอกค่ะ ยอดเงิน
โอ้
ยอดเงินกฐินที่ผมถวาย
ถวาย
เลขยอดเงินของเสี่ยเอกเนาะครับเนาะที่ว่า
มื้อนี้ มาถวายปู่
เอฟ ซี
รับปากปู่แล้วว่าหั้นปู่สิมาดึงขา
รวม
นั่นคือมนต์
กูว่ะ
เออ
ครับ
<laughs> เลยตื่นมาแต่เช้าๆตื่นแต่ตีห้ามา
อืม
ฟ้าวอาบน้ำมาเลย
เลขคางคกนี่เสี่ยนี่เห็นเป็นสองสามครับ
คนหมู่บ้าน
แม่นครับ
อืม
ชอบนี่เป็นตัวเก่าเนาะครับเนาะเก้าสาม
ค่ะ
แต่เป็นการ์ตูนครับผม
กับแปดศูนย์บ่ครับ
ครับผม
เก้าสามแปดศูนย์ครับผม
ก็พยายามตีใส่กันเอา
วันที่สิบ
มันสิ
แม่น
เก้า
เป็นตัวใด
ครับเบิ่งช่วยกันเอาผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองซื้อเบิ่งเอา
ครับ แต่ผมบ่ถิ้มเลขปู่เที่ยผมก็เลยถูกอยู่ตลอด
สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ก็ซื้อนำร้านเลขที่หยังนี่ล่ะ
แนวทาง
เออแม่นเออ
วนไปอยู่นี่ผมบ่ไปไส
มันอยู่
ๆ คนขี่รถ
แต่มื้อสิออกน่ะเพิ่น ผมสิฝัน
ช่วงไหนเราครับ
อืม
บ่ บ่ผมฝันก็แฟนฝัน เพราะเฮ็ดนำปู่ตลอด
อืม อืม
อิหยังก็เฮ็ดบุญนำปู่ตลอด
ค่ะ
ปู่สิเพิ่นสิมาหาประจำ
บัดนี้ฝันจั่งใดคะ
แปลว่าได้มาทุกงวดเลยนะครับ
รอบนี้ที่ว่าผมฝันก็รถคันนี้ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ฝันเห็นรถ
รถปู่ขี่มาหา
อืม
ป้ายทะเบียน
ค่ะ
ครับผม
ห้าสามสามเก้าครับผม
บัดนี้ฝัน
ห้าสามสามเก้าครับผม
ฝันมื้อใดคะนี่
ห้าสามสามเก้าเนาะ
อืม
ครับ
ไปแม่เราทุเรียน
ใครไปรับ <laughs> ตอนนี้มาส่งของ
ช่วงนี้ฝน
รถปู่บ่ให้ออกให้บ่ให้ออกแล้วบัดนี้สอง
ช่วงนี้ฝน
เออ
ออกสองมื้อแล้ว
ก็ตกพร้อมแล้ว
เออออกสองมื้อแล้วเนาะ
รถปู่ออกสองมื้อแล้ว
เออ ออก ออกเดินทางมาสองมื้อแล้วแม่นบ่
ครับผม
นฤมลน่ะ
มันจะออกเมื่อวานนี้ <laughs> กับมื้อนี้
มีแต่ไปเอาโชคอยู่ตลอดเวลา
ครับ บ่ต้อง ปู่ต้องนั่งเอาเงินไป
ไปทำบุญ
ทำบุญ
ต่อสะพานค่ะ
นำวัดนำวาครับผม
เป็นสะพานบุญต่ออีก
ครับเป็นสะพานบุญต่อไปอีก
ต่อบุญ
อ่า
ครับ
บัดนี้พ่อไหวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะครับเนาะของปู่
ครับทะเบียนรถ
อ่า ยังได้ป้ายแดงอยู่นะครับเด้อ
ป้ายแดง
ยังป้ายแดงอยู่ไปสิพาไปเบิ่ง